อุบัติเหตุการแข่งรถ น้องมิย่า ลูกสาว พีท ทองเจือ ประสบอุบัติเหตุขณะแข่งรถพุ่งชนกำแพงอย่างแรงด้านคุณพ่อคุณแม่สุดห่วงรีบเข้าไปดูลูกสาว เชื่อว่าหลายๆ คนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับพระเอกรุ่นใหญ่ โดยทางด้านพีท ทองเจือนั้น มีผลงานอย่างมากมายอยู่ในวงการบันเทิงเรียกได้ว่านับไม่ถ้วนเลยก็ว่าได้และนอกเหนือจากการเป็นนักแสดงทางด้านพีท ทองเจือนั้น ยังมีดีกรีเป็นนักแข่งรถมืออาชีพอีกด้วย ด้านชีวิตส่วนตัวทางด้านพีท ทองเจือได้แต่งงานกับภรรยาเจนวิไลลักษณ์ตระการรุ่งโรจน์มีลูกทั้งหมด 3 คนได้แก่น้องเซย่า น้องมิย่าและน้องโรเตอร์ ซึ่งต้องบอกเลยว่าลูกๆทั้ง 3 คนนั้นสนิทกับคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างมาก เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ เลยก็ว่าได้ และต้องบอกเลยว่าทางด้านน้องมิย่าได้เดินตามรอยคุณพ่อเข้าวงการทั้งร้องเพลง พรีเซนเตอร์ต่างๆถ่ายแบบ และไม่เพียงเท่านั้น เพราะทางด้านน้องมิย่าไปเป็นนักแข่งรถเป็นลูกไม้หล่นใกล้ต้น ล่าสุดน้องมิย่าลูกสาวพีท ทองเจือประสบอุบัติเหตุ ขณะแข่งรถในงาน Toyota Gazoo Racing 2023 โดยหน้ารถนั้นพังยับเพราะพุ่งชนเข้ากับกำแพงที่กันอย่างจัง ซึ่งทำเอาทางด้านคุณพ่อพีท ทองเจือรีบวิ่งเข้าไปดูลูกสาวทันทีพร้อมกับถามไถ่อาการว่าเป็นอย่างไร ซึ่งทางด้านน้องมิย่าก็ยังโอเคตอบกลับมาว่าไม่เป็นอะไรเนื่องจากมีอุปกรณ์ safety ที่ดี